เศรษฐกิจคือเพียงก็คือเฮาปลูกผักสวนครัวตัวกินได้นี่ล่ะเฮาเฮ็ดกินเอง ปูปลาพืชผักในนาเฮาปลูกครบวงจรเลยบ่มีหนี้มีสินก็สำบายใจเศรษฐกิจพอเพียงให้มีเบิดซุอย่างหนี้สินเฮาก็บ่มีเฮ็ดอยู่นำทุ่งนำนา
พออยู่ พอกิน พอประมาณ
ที่นี่บ้านนาน้อย ตำบลม่วงนา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ มองเผินๆที่นี่ก็ไม่ต่างจากหมู่บ้านทั่วๆไป แต่ทว่าหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้กลับมีของดีอยู่เต็มชุมชน ชาวบ้านนาน้อยมีความเข้มแข็งสามัคคี และยังคงช่วยกันรักษาประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนอย่างเหนียวแน่น จากรุ่นสู่รุ่น ที่สำคัญชาวบ้านที่นี่ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ จนกลายเป็นวิถีชีวิตประจำวัน
เรื่องเศรษฐกิจในชุมชนนี่ก็ถือว่าดีนะครับ ตอนนี้สถานเศรษฐกิจเนื่องจากชาวบ้านนี่นำเรื่องทำการเกษตรพอเพียงนะครับเข้ามาประยุกต์แต่ละครอบครัวนี่มีการปลูกผักพืชสวนครัว ปลูก ผักผลไม้ที่สามารถเป็นสินค้านะครับในครอบครัวเลี้ยงครอบครัวไปได้ตลอดปีครับก็ถือว่าเศรษฐกิจ ในชุมชนในหมู่บ้านนี่ดีกว่าเก่านะครับอยู่จากแต่ก่อนนะครับ
เกษตรกรส่วนมากนะครับ มียึดอาชีพเป็นอาชีพหลักคืออาชีพทำไร่ทำนาการทำไร่ทำนานี่ยึดหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9มาเป็นแนว จูนหรือว่าการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเยี่ยม บ่ว่าจะเป็นทั้งด้านวิสาหกิจชุมชนบ่ว่าจะเป็นทั้งด้าน โคกหนองนาโมเดลที่เห็นได้ชัดคือหนึ่ง กินที่สิ่งที่จะปลูกปลูกที่สิ่งที่กิน แล้วเหลือมีการแบ่งปันมีการขาย
ผลผลิต
จากสวนหลังบ้าน กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน
การนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ ได้ทำให้เกิดความมั่นคงทางอาหารในชุมชนขึ้น เกิดต้นแบบการทำเกษตรผสมผสาน และขยายผลสู่คนในชุมชน 100%
ต้นที่มาเฮ็ดเกษตร แรกๆครอบครัวเราจะเป็นครอบครัวที่ปลูกผักกินเอง คืออยากกินหยังเราก็ซื้อมาปลูก โดยที่บ่ต้องไปซื้อตามท้องตลาด เริ่มจากปลูกเป็นสวนเล็กๆพอปลูกหลายประเภทขึ้น มันก็เริ่มผลผลิตก็หลายขึ้น มันก็เลยเกิด เห็นช่องทางเอาไปจำหน่ายพอเอาไปจำหน่ายแล้วเกิดรายได้เข้าสู่ครอบครัว เลยเป็นการพัฒนาเหตุการณ์เกษตรผสมผสานอย่างจริงจังณทุกมื้อนี้ค่ะ การ อยู่แบบพอเพียงเฮ็ดให้ครอบครัวเรามีความสุข โดยที่บ่ต้องไปพึ่งพาคนอื่น สามารถที่จะอยู่ได้ในยุคของ โควิดเราก็จะบ่เดือดร้อนเราก็มีอยู่มีกิน แล้วก็มีรายได้เข้าสู่ครอบครัว โดยที่บ่ลำบากค่ะ
ความสุขนี่หลายคักอีหลี เฮาก็ได้เฮ็ด อยากคิดอยากปลูกหยังก็ได้ปลูก อยากกินหยังก็ได้กินแหมคล้ายๆว่าอยากได้บักโมโอ้ยอยากกินบักแตงโมเฮาก็ปลูกบักโมขึ้นบ่หาแต่หลายหลุมมันก็เป็นหมากแล้ว บักแตงก็ปลูกกินได้เห็นไหมรู้สึกว่า มันสิครบเบิดแล้วแหม <laughs> รู้สึกว่าความสุขนี่หลายแล้วก็ซื้อเฮาก็ซื้อเป็นบางอย่างแม่นบ่ค่ะก็บ่ถึงกับว่าบ่ได้ซื้อก็คือซื้ออยู่ที่แนวเฮาเฮ็ดบ่ได้ผลิตบ่ได้ในเกษตรเฮา ก็ได้ซื้ออยู่อันนี้ก็เป็นบางอย่างคือลดต้นทุนได้หลาย ปลูกบักฮุ่งปลูกกล้วย เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ หอยขม รู้สึกว่า บ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินบักพริกมีทุกอย่างเลยในโคกหนองนานี่ รู้สึกว่าบ่อึดแนวกิน แล้วก็พี่น้องมาก็แบ่งสรรแบ่งปันกันกิน คือมาร่วมกันกินให้ว่าเป็นโรงแขกก็ว่าได้เพราะว่าบักฮุ่งก็มีได้ฝานตำสู่กันกินแล้วก็บ่ได้ซื้อ
แม่ครับสวนเฮานี่ปลูกผักหยังแหน่นะครับ
มีสะระแหน่กับผักหอมแบง
ครับ
ใบต้นผักขาต้นชะอมนั่นน่ะมีข่าตะไคร้ บัวละพาอีตู่ มีหลายอย่างอยู่บักแข้ง ผักติ้ว
เป็น
บักต้นบักนาวก็มีเบิด
พืชผักสวนครัว
จ้ะบ่ได้ซื้อ
ต่างๆ แม่นบ่แม่ คือบอกง่ายๆถ้าว่าแบบผักที่ใส่กินจำเป็นนี่คืออยู่นี่มีหมดบ่
จ้ะ
แม่นบ่แม่
นะอีรอพุ่นน่ะมันแดดมันแห้งอยู่ฝนบ่ถูกมัน
ขายบ่ครับหรือว่า
ปลูกกินจ้ะ
จั่งใดครับกิน
ปลูกกิน
เห็นแม่ว่ามีการแจกจ่ายให้
แจกจ่าย เลาะกลุ่มเฮานี่ไผบ่มีก็บอกเขามาเอา
พี่น้อง บ่หวงกันว่า แบ่งปัน
บ่เคยแพงบ่เคยหวง <laughs>
แบ่งปันกันเนาะแม่เนาะ ครับครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแม่ก็เป็นหนึ่ง ตัวอย่างการใช้ชีวิตแบบพอเพียงกันนะแม่นบ่แม่
จ้ะ ได้กินได้แจกก็แม่ก็คือดีใจเห็นไหม แต่เพิ่นเอามากินเฮ็ดเป็นหน่อไม้ส้มไว้ก็มีแต่แจกจ่ายพี่น้องเบิด
ไม่เพียงแค่การทำเกษตรเท่านั้น ชาวบ้านที่นี่ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมในชุมชน ทั้งการทำความสะอาดชุมชนให้หน้าบ้านน่ามอง และยังมีการถ่ายทอดการจัดการขยะในครัวเรือน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์อีกด้วย
ในการคัดแยกขยะนะครับของ ชุมชนนะครับโดยเฉพาะยิ่งในครัวเรือนนะครับก็สิแบ่งออกเป็น3ลักษณะนะครับก็สิมี1นะครับขยะเปียกนะครับ2ขยะทั่วไปนะครับ3แล้วก็ขยะรีไซเคิลนะครับขยะรีไซเคิลนี่ก็คือขยะที่ครัวเรือนบ่ใช้แล้วแล้วก็สามารถนำมาเปลี่ยนแปลงหรือประยุกต์ใช้หรือแม้กระทั่งเฮ็ดให้เป็นมูลค่าได้นะครับก็ได้เฮ็ดมาหลายปีแล้วนะครับขยะในครัวเรือนก็ลดลงนะครับก็ลดลงก็เลยขยะก็สิมีหน่อยแทบสิบ่มีขายเลยนะครับ ก็หลักๆขยะเปียกนี่ก็สิเป็นเศษอาหารที่บ่สามารถเอาไปเป็นอาหารสัตว์ได้นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับหนานี่ก็สิเป็นเม็ดมะม่วงนะครับส่วนเศษอาหารที่เป็นเศษข้าวนะครับผมกับพ่อก็สิเอามาให้ไก่นะครับมาเลี้ยงไก่นะครับนะเหล่าไก่นะครับ ส่วนเศษขยะอย่างอื่นที่เป็นน้ำแกงน้ำหยังที่บ่สามารถให้ไก่ได้ที่บ่สามารถเอามาถิ่มไปเฮ็ดปุ๋ยได้นะครับ ผมก็สิเอาไปใส่เป็นปุ๋ยหมักนะครับส่วนขยะรีไซเคิลนี่ก็สิมีพวกขวดพวกเศษแก้วพวกเศษเหล็กพวกเศษพลาสติกนะครับ ซึ่งผมก็สิรวบรวมนะครับเวลานั้นก็สิเอาไปขายนำหมู่6นะครับบ้านหน้าเหนือหมู่6ที่เพิ่นมีกองทุนอยู่แล้วตอนนี้ครัวเรือนผมนี่เป็นครัวเรือนต้นแบบอยู่ก็กำลังสิกระจายออกไปนะครับ
ความเข้มแข็งของบ้านนาน้อยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ แต่ยังได้สะท้อนถึงบทบาทของผู้นำชุมชน และการบริหารจัดการชุมชนแบบมีส่วนร่วมอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการประชุม ประชาคม ประชาคุ้ม ให้ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจ และการจัดตั้งกลุ่มอาชีพต่างๆ และมีกองทุนชุมชน เพื่อให้คนในชุมชนเข้าถึงแหล่งทุนได้
ก็คือทำให้กลุ่มชุมชนเรามีความสามัคคีกัน แล้วก็ สร้างรายได้ให้กลุ่มในชุมชน ฝากเงินค่ะเริ่มตั้งแต่ 20 บาท แล้วก็ 30 บาท 50 บาท และ100 บาทต่อเดือนค่ะ ทุกๆวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 ของเดือน ก็จะมีการออมที่นี่ค่ะ
เสือโกกบ้านนาน้อย สร้างรายได้สู่ชุมชน
นอกจากนี้ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ชุมชนบ้านนาน้อยมีความเข้มแข็งและสามัคคี นั่นก็คือที่นี่มีวัดเป็นศูนย์กลาง และแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน มีเจ้าอาวาสนักพัฒนาที่ได้ริเริ่มทำกิจกรรมและโครงการพัฒนาต่างๆมากมาย
สำหรับวัดอนุเขตตารามนี้ ก็ได้จัดทำโครงการ บรรพชาและอุปสมบทเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและจิตใจ ก็เป็นโครงการที่นำเยาวชน ที่ ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด ตามคดีและต่างๆในเขต ภาค 4 นี้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเกี่ยวกับคดียาเสพติดก็คือนำเยาวชนที่ กระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเนี่ยมา บำบัดฟื้นฟูอยู่ที่วัดอนุเขตตารามแห่งนี้ ในการฝึกอบรมของเราเนี่ยเราจะไม่ได้เน้นธรรมะเป็นอย่างเดียวก็ให้เยาวชนเนี่ยรู้จักการทำเกษตรนะโดยเฉพาะเศรษฐกิจพอเพียงเขาจะได้มีวิชาชีพครอบครัว ชุมชนรอบข้างนะซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าเยาวชนที่ฝึกอบรมเนี่ยเมื่อปล่อยไปก็ต้องไปอยู่กับชุมชน จะทำยังไงให้อยู่ร่วมกับชุมชนไม่เป็นภาระของชุมชนก็คือว่าทั้งสามไม่ว่าจะเป็นวัดบ้านโรงเรียนก็ต้องอาศัยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ที่นี่บ้านนาน้อย ตำบลม่วงนา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ชุมชนเล็กๆ แต่เปี่ยมไปด้วยความสุข และการใช้ชีวิตแบบพออยู่ พอกิน พอประมาณ ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง